อันนี้อุดหัว
เอา บ่มีเด้อ
อันนี้กำลังติเปลี่ยน
เอามาอันไหนเสียอุดหัว
เอานั่นเด้ตัวนั้นเด้
เพาครับนี่
เจ้าถือไป
เพาหลัง
ครับครับ
ของพี่
อุดทั้งไหนเนี่ย
พี่วินครับ
หลายหูแท้
ไปบอกหูเขาได้หูหูใดไหนอุดอ่ะ หูลางหูเดียวแหละ อันนี้มันค่อนนะครับมันค่อน
โอ้คือว่าหลังอุดเทียเดียวมันเลี้ยวเลย
มันค่อนแห้งตัวแกนขัด
เออมันอุดเอาก็ได้
เนี่ย
อ่า
มันเฮ็ดเฮ็ดเทียเดียวมันบ่ดีกว่าติ
ต้องต้องถอดมันต้องถอดตัวชุดขัดออกมาแล้วก็
พอไปพี่
เอาแกนตัวนี้ออกมาเปลี่ยนหน่อยเนี่ยมันค่อนแห้ง ปกติมันบ่ค่อนนี่ของคลิกเด้อ ของเจ้าของก็เป็นคือกันแต่ว่ามันมันบ่น่าจะเป็นตัวมันบางตัว ตัวนี้มันพังแหละ นี่สันนิษฐานว่าลูกปืนน่าจะแตกเนาะลูกปืนน่าจะแตก โยกได้ขนาดนี้
อ่า
เดี๋ยวเอาเครื่องมือกันครับเดี๋ยว มีมือกล้องมาให้แล้วมันเนี่ย มีมือกล้องมาถ่ายให้ มันนอนมันมีน็อตหลายตัวน็อต เฟืองท้ายมันมีหลายจุด เอ้าตัวนี้ว่าแมนตัวนี้วะ ไอ้ยะ เอาอยู่ใส่ต้องบาดอีกตัวนึงเราหายก่อน มาบุครบ
มันนี่สร้างยางดูแล้วครับมันนี่หลายรอบแล้วครับนี่ ยางจน ผมว่าบีแข้งสิปั้นแล้วล่ะเป็น
กำลังหาอุปกรณ์อยู่
เจ้าเจ้าก็บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหาเครื่องมือก่อนเดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวจังเบิ่งคลิปต่อไป
เฮ็ดให้รุดเดี๋ยวล็อก
เออ
ครับเออบ้านขอบีก
บีไว้บ่
เออ
มันอยู่อยู่ติ
อยู่ตัว
โอ้ยของมีลมเลยไปแล้วเขาตัดเสียไว้ได้ดิ
เอาครับว่าเนี่ย
อันนี้พอเขาถอดน็อตออกหมดแล้วนะเขาก็มาเอาออก ดึงออกเลย เอาแต่เอาออกแต่เพามันเอาออกแต่ชุดนี้มันก็ได้โอ้ยหลุดออกมาเลยชิ้นแรก
ไม่ยังครับ
เศษลูกปืนแง่ๆลูกปืนแตก
อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ
บอกไปน้ำเลย เรียบร้อยแล้ว
เออเรียบร้อยแล้วครับสงสัยสงสัย
บอก เรียบร้อยแล้ว
ยกชุดครับ
ยกชุดยกชุดไหนตัวเนาะอะไรแตกเนาะบาทนี่เนาะ
อืม อืม
บ่เคยเจอนะไอ้เฟืองท้ายแตกแบบนี้ อุ้ยแน่นอีหลีว่ะ
อันนี้สร้างเริ่มสงสัยแล้วครับเนี่ย
อ๋อน็อตบ่ออกบ่เบิด
เงินบ่
โอ
น็อตน็อตบ่เบิดเดี๋ยว
้
นอนบ่เบิด
เดี๋ยวตัวหนึ่ง ตัวใดบุเนี่ย โอ้นี่
นึกว่าเบิดแล้ว
วายุโยกบ่ออก แต่ว่าเศษล้นลงมาแล้วอ่ะแป้งอันหนึ่งไหม
ตกใจเอียงตัวใดอีกเนาะเว้ย
นี่น้ำมันเฟืองท้ายเก่า
กินมันรถพี่
แค่นี้ซื้อของบ่แพง ไอ้เพื่อนเอาไปซื้อ <laughs> ตกใจ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ลูกปืนตัวนี้แตกนะครับผม
อืม